สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าสิบสองนะครับ มีพระเก็บพระสะสมนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ราคาเดียวนะครับห้าร้อยบาทนะครับ วันนี้ได้พระมาจำนวนหนึ่งครับ นะครับ เป็นพระเก็บของคนแก่ครับ อยู่ในกระปุกเก่าๆอย่างนี้นะครับ ก็คัดออกมา จำนวนหนึ่งนะครับ นำมาแบ่งปันครับ ห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญอาแปะนะครับ ปีสองพันสิบเก้าปทุมธานีนะครับ ท่านอาจารย์งูกิมคุยนะครับ นะครับ เหรียญคารวาสนะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะครับพระ ก้นกระป๋องนะครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ นะครับ ที่อยู่ในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก ครับ เบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์เบอร์เดียวนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สองครับ เป็น พระกิ่งนะครับ พระกิ่งนะครับ เลี่ยมไว้นะครับ พระกิ่งบรมไตรนะครับ เป็นพระกิ่งบรมไตร ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สามนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ สองสี่กว่านะครับ เป็นเหรียญสร้างชาตินะครับ เหรียญสร้างชาติเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะครับ ธรรมชาติความเก่านะครับ ทองแดง ซีดๆเลยนะครับ นะครับ แล้วก็มีสนิม คราบเขียวทองแดงนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสี่นะครับ เหรียญ เป็น ตะกั่วหล่อนะครับของหลวงพ่อเนียมนะครับ พิมพ์เป็นพิมพ์พระคงนะครับนะครับ มีรอยตะไบหยาบๆด้านข้างนะครับ มีการแต่งนะครับนะครับ ตะกั่วนะครับ มีสนิมตะกั่วนะครับ ออก เป็นไข่ออกมาเลยนะครับ ไข่ตะกั่วนะครับ ขาวๆนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ ต่อไปเป็นชินราชนะครับ ชินราชกุสุโขทัยนะครับ เป็นเป็นพระกุนะครับนะครับนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ กุสุโขทัยนะครับ ชินราชนะครับ ด้านหลังยังมียันนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ ล่างมียันนะครับนี่ครับ ชินราชนะครับกุสุโขทัยนะครับอันนี้ก็กุเดียวกันนะครับเป็นเป็นเป็นพระปางลีลานะครับ รอบพระจะมียันเต็มเลยนะครับนี่ครับ ก็มีประทับยันด้านหลังครับ ห้าร้อยบาทนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์สามเจ็ดหกเจ็ดหกนะครับเก่านะครับนี่ครับ เป็นพระกุสุโขทัยนะครับนี่ครับ คมชัดเลยนะครับเป็นพระเนื้อดินแต่คมชัดเลยนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อค่ำเลี่ยมเก่านะครับ เป็นหน้าทองนะครับหน้าทองนะครับเป็นเลี่ยมเก่านะครับ รุ่นสร้างเจดีย์นะครับวัดวังว่าจังหวัดระยองนะครับ เป็นเหรียญหน้าทองนะครับ ศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์สามเจ็ดหกเจ็ดหกนะครับโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ ห้าร้อยบาทโทรนะครับ ต่อมาก็เป็นพระเนื้อชินเก่านะครับ เลี่ยมอย่างเก่าเลยครับนี่ครับ เป็นพระเนื้อชินเก่าครับเป็นปางลีลานะครับนี่ครับ เลี่ยมเก่ามากนะครับดูครับรอยเลี่ยม มีอายุนะครับ เลี่ยมแบบโบราณแล้วก็ พลาสติกนี่แห้งเลยนะครับ แห้งกรอบเลยนะครับ เป็นพระลีลาเนื้อตะกั่วนะครับศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์สามเจ็ดหกเจ็ดหกครับห้าร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าครับเป็น หนุมานไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ เป็นหนุมานนะครับนี่ครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เนื้อนวะนะครับนี่ครับ ออกเนื้อนวะนะครับห้าร้อยบาทนะครับเป็นหนุมานนะครับนี่ครับ เป็นหนุมานหล่อนะครับ เป็นหมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับ เป็นพระศิวลีหล่อเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ นนทบุรีนะครับนี่ครับ เป็นศิวลีนะครับเป็นพระศิวลีหล่อโบราณนะครับนี่ครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับมีเนื้อเกินมีรอย มีคราบ เบ้านะครับ มีรอยพิมพ์แตกนะครับนี่ครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับสายวัดสะพานสูงครับ ลงรักนะครับเป็นรักน้ำเกลี้ยงนะครับเห็น เนื้อผงด้านในนะครับ ลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ ต่อโค้ดด้านข้างนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นถิ่นกำเนิดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเป็นพระ สายกรรมฐานลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นนะครับหลวงปู่แหวนนะครับต่อโค้ดชัดเจนด้านข้างนี้ครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขสิบสามก็เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับรุ่นมหาเศรษฐีนะครับนี่ครับ กำลังจะเป็นถุงเงินแล้วก็เป็นพญาครุฑครับ มหาเศรษฐีนะครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับ ครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะครับ เป็นผ้าก้นกระป๋องนะครับนี่ครับ มีคราบนะครับคราบ ฝุ่นคราบผงติดอยู่นะครับ สองพันห้าร้อยสี่นะครับวัดโบสถ์กงธนูลพบุรีนะครับนี่ครับ หลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพริ้งนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขสิบห้านะครับนี่ครับเป็นพระนดินเก่านะครับ หลวงพ่อผาดนะครับวัดไร่นะครับ พระพิมพ์ขีดสิงห์นะครับ หลวงพ่อผาดนะครับ อุดผงนะครับเป็นพระนดินนะครับหลวงพ่อผาดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจขอรูปเพิ่มเติมเลยนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ไปเป็นหมายเลขสิบหกนะครับเป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับ นี่ครับ สมเด็จเก่านะครับ ห้าร้อยบาทนะครับสมเด็จเก่าๆนะครับนะครับ เนื้อ แกร่งหนึบนุ่มนะครับนี่ครับ เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับนี่ครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็น เต่าหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นรวยรวยรวยนะครับนี่ครับต่อโค้ด ซ้ายมือครับ ต่อโค้ดไว้ชัดเจนเลยครับ ต่อรุ่นรวยรวยรวยนะครับหลวงปู่หลิวนะครับห้าร้อยบาทครับ สนใจโทรทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นรวยรวยรวยนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขสิบแปดเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นรวมพุทธคุณนะครับนี่ครับ มีต่อโค้ดภาษาจีนไว้ด้านขวามือนี่นะครับ นี่ครับ เป็นอักขระยันต์แล้วก็ด้านล่างนะครับ นะครับ ผู้หลิวนะครับรุ่น รวมพุทธคุณนะครับเนี่ยครับ ห้าร้อยบาทนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์ครับนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าเป็น พระคงนะครับของหลวงปู่โตะนะครับ นี่ครับ เป็นพระคงหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับเนี่ยครับ เนื้อหามวลสาร หนึบนุ่มนะครับนี่ครับ เก่านะครับนี่ครับ มีคราบ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงรุ่นห้าเสือนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับรุ่นห้าเสือนะครับ หลวงพ่อวัดวังสับปะรดนะครับรุ่นห้าเสือสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ จันทบุรีนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นห้าเสือนะครับนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ ความชัดเจนนะครับ บุคคลรุ่นห้าเสือนะครับ ต่อมาเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น เหรียญอาร์มกรมตำรวจนะครับพร้อมกล่องนะปีสองแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงหลวงพ่อโสธรรุ่นกรมตำรวจนะครับสวยเดิมนะครับอยู่ใน กล่องนะครับปีสามแปดนะครับ ผิวไฟนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขยี่สิบสองเป็นแหวนหลวงพ่อดูครับเนี่ยเป็นแหวนหลวงพ่อดูครับนี่ครับ ปีสองห้าครับนี่ครับมีการถอดโค้ดไว้ด้านข้างนะครับ ปีสองห้าครับ ด้านล่างก็มียันแล้วก็มีรอยจานนะซ้ายขวานะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายนะครับ เป็นคุดหลวงพ่อเสงนะครับนี่ครับวัดบางนาสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ กระไหลทองนะครับนี่ครับ กระไหลทองนะครับในตะกั่วนะครับนี่ครับกระไหลทองนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พระยังมีเยอะนะครับ นำมาแบ่งปันในราคาเดียวนะครับห้าร้อยบาทนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์ครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ พระยังมีเยอะนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ราคาก็แบ่งปันเลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับคนค้นพระนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ